สวัสดี คุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Legends นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเก็บ ตั๋ว นะครับ ตั๋วจากตู้นี้ นี่ นะครับ ในส่วนของ step 2นะ2/2 step แรกเนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ ขออภัยด้วย นะขออภัยด้วยจริงๆ วันนี้ก็จะมา สอนกันนะครับสำหรับ 100 ตั๋ว แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่า คลิปนี้มันจะครบ 100 ได้หรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าผมจะ เก็บให้ดูเท่าที่เกมมันแจกนะตอนนี้แล้วกันสำหรับ2/2ไอ1/2อ่ะผมเปิดไปแล้วครบ100ใบแล้วนี่นะครับ มันอยู่ในนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าครบ100หรือเปล่า ถ้าไม่ครบ100เอาเป็นว่าอันนี้เป็น part แรก part เนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะครบไหมนะดูจากทรงแล้วไม่น่าครบแต่ว่า เดี๋ยวถ้ามันมี quest มาใหม่ผมก็จะสอนทำอีกประมาณนี้แล้วกัน โอเค ก่อนอื่นต้องบอกว่าเล่นตามคลิปนี้นะครับคุณจะได้หมดเลยผมมั่นใจเอาดิผมมั่นใจคุณเล่นตามผมเนี่ย คุณได้หมดเลยแน่นอนนะครับอ่ะ มาดู quest แรกครับผมจะจิ้มทีละอันนะครับอันนี้นะครับ summon อันนี้ ให้คุณ เข้าไปนะครับในหน้าของ summon พอคุณเข้ามาปุ๊บเข้ามาแค่นี้ quest ก็จะปลดล็อก แค่นี้เลยเข้ามาหน้า summon quest ปลดล็อกเลย ต่อไป quest นี้นะครับให้คุณซื้อ item อะไรก็ได้ในร้าน Exchange Shop นะครับร้าน Exchange Shop ก็คือตรงนี้ ซื้ออะไรก็ได้ครับเนี่ยในร้านค้าพวกนี้ซื้อมาสักหนึ่งอย่างมันก็จะปลด โอเคไปกันเร็วๆนะครับเล่นตามผมได้เลย quest ต่อไปนะครับอันนี้นะครับ2ล้านเซนี่ก็คือให้คุณเก็บ เหรียญนะให้ได้2ล้านเซนี่ ด่านจะอยู่ตรงนี้นะครับด่านฟาร์มเหรียญ2ล้านเซนี่ นี่เลยมาตรงอัปเกรดนี่นะครับด่านนี้นะครับ คุณก็กด skip ไปก็ได้แล้วก็ลากให้สุดก็ได้ เราก็จะได้2ล้านเซนี่มา อ่ะต่อไป quest ต่อไป นะครับ2ล้านเซนี่ไปแล้ว PVP screen อันนี้ก็คือไปหน้า PVP นะครับ ถ้าใครไปไม่ถูกกดตรงนี้ก็ได้ เนี่ยตรงเนี้ย กดเลยปุ๊บ มันก็จะพาไปหน้า PVP ปึ๊บ
また強くなったんだな。
เห็นไหม quest ข้างบนก็จะขึ้นแล้วก็จะปลดล็อกแล้ว
こりゃ楽しみだ。
โอเค
また強くなったんだな。
ตอนนี้ อันนี้คือ PVP มันรีพอดีนะ
こりゃ楽しみ。
<laughs> โอเคแรงลดนะครับอ่ะต่อไปนะครับDaily Mission นะครับอันนี้ก็คือให้เล่นภารกิจรายวันให้ครบ1ครั้งภารกิจรายวันก็คือเนี่ยตรงนี้แหละ ที่เราเล่นกันอยู่เป็นประจำเนี่ย ต่อไป อันนี้คือให้เก็บเหรียญนะครับ เก็บเหรียญ ไอ้ Festival Medal เนี่ยก็คือเหรียญมันจะเป็นเหรียญอย่างนี้ Medal Festival ให้ครบ10เหรียญนี่นี่นี่เหรียญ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 นี้เหรียญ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 นี้นี่นะครับเหรียญนี้ให้ครบ10เหรียญถามว่า เก็บตรงไหนมันก็จะมีด่านเนี่ยครับมีด่านให้เก็บแล้วก็เนี่ยด่านตรงเนี้ยมันให้เก็บก็เก็บให้ได้10เหรียญนะอ่ะไม่ยากนะครับไม่ยากต่อไป quest ต่อไป อันนี้ sell equipment อ่ะกดไปเลย ให้ขาย equipment นะครับ1อัน ขายอะไรก็ได้กดมาตรง sell ขายอันที่เราไม่เอาครับเนี่ยขายไปเลย ขายแค่1อันก็ได้นะครับ แต่นี่ผมกดไป นี่ quest ก็จะปลดล็อก ต่อไป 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 อันนี้รายวันผมยังทำไม่เสร็จมันเลยไม่ขึ้น <laughs> อันนี้ต่อไป PVP 3 ครั้งนะครับ PVP 3 ครั้งก็ง่ายๆครับ คุณก็มาเล่น PVP ครับ จะแพ้จะชนะได้หมดโหมดไหนก็ได้ครับ จะแพ้จะชนะนะครับ กด PVP ตรงนี้ปุ๊บ ครบ 3 ครั้งปลดล็อกนะครับ อันนี้ผมยังไม่เล่นแล้วกัน บอกเฉยๆ ก็จะประมาณนี้นะแพ้ชนะได้หมดนะครับ PVP แล้วก็นี่อะไรวะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ะ เดี๋ยวลองกดไปดูดิ อันไหนไม่รู้แล้วก็กดดูนะครับ อ๋อ นี่เล่นตรงนี้โหมดตรงนี้นะครับ เล่นโหมดตรงนี้กี่ครั้ง โหมดสมบัตินะครับ ให้เล่นโหมดสมบัติกี่ครั้งวะมันถึงจะปลดล็อก อ๋อ เล่นโหมดสมบัติ1ครั้งนะครับ แค่1ครั้ง ก็กดเข้าไปนี่ โหมดนี้นะ โหมดสมบัตินะ1ครั้งนะครับ โอเค เอากดอีเวนต์ทำไมออกออกออก <laughs> ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ มากด ต่อไปอันนี้ PVP ไปแล้ว อันนี้โหมดสมบัติไปแล้ว ให้ใช้ตัวละครฮีโร่นี่ผมจะ3 quest ในครั้งเดียวเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ให้ใช้ตัวละครฮีโร่นะครับ ระดับฮีโร่1ตัว ระดับ Extreme 1ตัว ระดับ Sparking 1ตัว อ่ะ3 quest นี้ก่อนแล้วกันนะครับ3 quest นี้ก่อนนะ มากด story ก็ได้ครับ เอาด่านง่ายๆ ด่านง่ายๆเลยด่านแรกเลยฮีโร่1ตัว Sparking 1ตัว Extreme 1ตัวนะครับ มาจัดทีมกัน อันนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจัดทีมนะ วิธีหาก็นี่นะครับ กดมาตรงนี้ วิธีหาฮีโร่ Sparking Extreme ปึ๊บฮีโร่ผมใช้เป็นคุยลินนะคุยลิน Extreme ผมใช้วิเซอร์ก็ได้อ่ะ มันอยู่ใกล้มือ Sparking ก็ตัวข้างบนไป ไม่จำเป็นต้องจัดทีมให้หรูหรานะครับ ก็แค่กดเล่นอ่ะ เนี่ย กดเล่นปุ๊บ คุณก็ใส่ไปเลยฮีโร่ Sparking อะไรพวกเนี้ยให้เต็มปึ๊บ มาแล้ว ง่ายๆครับเรา
この勝負、
ทีวีมันง่ายๆ โอ้โห
オラたち。
เรียบร้อย quest มันก็จะขึ้น
サンキューな、ベジータ。
นะครับ ปึ๊บ ขึ้นยังขึ้นแล้วนะครับโอเค ขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม Extreme มาแล้ว Sparking มาแล้วมันก็ง่ายๆครับอันนี้ มาต่อกัน เอ้ยไซย่าซาก้าด้วยว่ะฟีเซอร์ซาก้าก็ขึ้นรัวๆเลยนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันไอ้พวกนี้นะครับไอ้ที่มันขึ้นพวกเนี้ย เมื่อกี้ผมเล่นอะไรไปมั่งวะ ซาก้า from the movie นี่ก็คือให้ใช้ตัวละครในภาค The Movie นะครับ ฟีเซอร์ซาก้า Z อันนี้ก็คือ ให้ใช้ตัวละครในภาคฟีเซอร์นะ ไซย่าซาก้านี่คือให้ใช้ตัวละครในภาคของไซย่าซาก้านะครับส่วนใครเลือกไม่ถูกว่าตัวละครเนี่ยมันเลือกยังไงไซย่าซาก้าเลือกยังไง
みんなの願いを。
นะครับฟีเซอร์ซาก้าเลือกยังไงกดมาตรงนี้นี่ปึ๊บแล้วคุณก็ มากดดูตรง episode นะครับมันก็จะบอกนี่เลยไซย่าซาก้าเห็นไหมฟีเซอร์ซาก้า อะไรอีกเมื่อกี้ movie saga นี่ movie ฮะกดปึ๊บโอเค มันก็จะขึ้นตัวละครใน track นั้นๆมาให้เรานะครับสลับมือใหม่เผื่อยังไม่รู้แต่ใครเล่นมานานสักพักแล้วก็น่าจะรู้แล้วนะครับโอเคประมาณนี้ เราไปต่อกันเลยนะครับเราไปต่อกันเลย เดี๋ยวผมจะกดรับทีเดียวนะ อันนี้ให้ใช้ตัวละคร Ultra นะครับ Event Exclusive Event Exclusive อันนี้ก็คือ เดี๋ยวค่อยไปหาเอา นะครับ เกม Original อันนี้ก็คือให้ใช้ตัวละคร ดั้งเดิมของทางตัวเกมก็พวกชาร์ลอตอะไรพวกเนี้ย พวกตัวฟรี สามอันนี้ก่อน Ultra Event Exclusive เกม Original โอเคครับไปลุยกัน มาอยู่หน้าจัดทีมนะครับเมื่อกี้อะไรนะ Event Exclusive ใช่ไหมอันนี้นะครับมากดตรงนี้ นี่เลย Event Exclusive กดโอเค นี่คือตัว Event นะครับ Exclusive ในช่วงเวลานั้นๆ ตัวไหนดี โกคูตัวนี้ก็ได้ใกล้มือ ปึ๊บ ต่อไป Original นะครับ Original จะอยู่ตรงนี้เกม Original ปึ๊บ นี่ Original มีแค่นี้โกคูบาดักก็ได้ ต่อไปอะไรอีกวะเมื่อกี้ ตัว Ultra ใช่ไหมตัว Ultra นะครับ Ultra ก็กดที่ Ultra นี่ หลายคนที่ดวงไม่ค่อยดีนะเปิดตัว Ultra ไม่ค่อยออกก็ตัวฟรีก็ได้ครับโกคูเนี่ยตัวฟรีใส่เข้าไป มา เราก็จะมาเล่น3ตัวที่เรา เลือกมานะครับไม่จำเป็นต้อง ตัวเก่งอะไรก็ได้ครับตัวที่เรามีครับ เรียบร้อยครับ
おめえ修行し直してきたらどうだ？
ประมาณนี้ อีเวนต์เราก็จะได้มาปุ๊บ1ครั้ง มาอีกไหม2เป็น Exclusive เกม original โอเค ต่อไปนะครับ DB อันนี้ก็คือภาคเด็กอ่ะภาคเด็ก DB ในภาคเด็ก Android Saga Z Cell Saga Z โอเค ลุยกัน มา น่าจะทีมครับ เมื่อกี้อะไรนะ DB Saga ใช่ไหม DB Saga หา DB ครับ นี่ DB เจอแล้ว DB ตัวไหนก็ได้โลแล้วกัน Android Saga Z Android Saga Z นี่เลย Android Saga Z แล้วก็ Cell Saga ใช่ไหม Cell Saga reset ปุ๊บ Cell Saga นี่ โอเค Cell Saga ตัวไหนดีวะ ตัวนี้ก็ได้ง่ายๆใกล้มือสุด ลุยเลยนะครับ กดเริ่มไป โอเค ตีชนะเรียบร้อย
私はまだ半分の力も。
นี่ DB Saga Android Saga อะไรอีก Cell Saga โอเค ลุยกันต่อครับ มา อันนี้4 quest สุดท้ายนะครับ มาจินบูซาก้าก็คือภาคบูนะ มาจินบูก็คือภาคจอมันบู ภาค GT แล้วก็ภาคไดมะ อ่ะ มาครับ บู GT แล้วก็ไดมะนะ อ่ะ ไดมะ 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 เอาไดมะก่อน ไดมะเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่ามันหายากนะ มันหาไม่ยากครับ มันมีแค่ตัวเดียวครับ <laughs> สำหรับใครที่ไม่ได้เปิดกาชานะครับ มีแค่ตัวเดียวเลย ก็คือโกคูตัวนี้ที่มันแจกนะครับ แล้วก็ใส่ไป ไดมะ แล้วก็บูใช่ไหม บูซาก้า แล้วก็หาบูซาก้า ปึ๊บ บูซาก้า เอาโกคู3แล้วกัน แล้วก็ต่อไปเป็น GT นะ GT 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 ใครที่จำตัวละครไม่ได้นะครับ ว่ามันอยู่ในภาคไหนเนี่ย แนะนำให้กด รีเซ็ตก่อนแล้วหาใหม่ มันจะง่ายกว่านะครับ ถามว่าผมจำได้ไหมผมจำได้นะ แต่กลัวคนดูงงนะ เผื่อบางคนจำภาคมันไม่ได้นะ GT Saga เอาไว้ว่าผมหาเองก็ได้ <laughs> GT Saga นะครับ GT GT ตัว GT เนี่ยร่างลิงเนี่ย GT หมดนะประมาณนี้ มาลุย จบยัง จบแล้ว โอเค
楽しかったぞ。
ชิง มันก็จะปลด3 quest ชึบ ชึบ อีกชึบหนึ่งอีกชึบหนึ่งโอเค ต่อไปสุดท้ายแล้วนะครับ ไอ้ quest พวกนี้ผมบอกไปแล้วเนาะผมบอกไปแล้ว ต่อไปสุดท้ายละ อันนี้เป็น Universe Saga นะครับ อันนี้ไม่ยาก Universe Saga ผมไม่เล่น ผมจะเล่นใน Story Universe Saga นะครับ Universe Saga มันอยู่ตรงนี้ Universe Saga เอ้ย อันนี้ก็ Universe Saga นี่หว่า โกคูตัวเนี้ย แต่ไม่เป็นไร ผมจะหาให้ดูนะครับ Universe Saga Universe Saga นี่เลย Universe Saga นะครับ นี่อ่ะโกคูตัวนี้ก็อยู่เนี่ยเห็นไหม อ่ะเอาเป็นว่าผมไม่หาละผมใช้ตัวนี้เลย นะครับแต่เพื่อนๆก็มีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นไปนะอ่ะมา Universe Saga ครับไป
来。
เรียบร้อย น่าจะครบแล้วนะ
おめえの力。
น่าจะครบแล้วแต่ก็ไม่น่าถึง100เหรียญครับ <laughs> ไม่ถึงหรอก100เหรียญอ่ะเอ้ย100ตั๋ว เนี่ยครบละ Universe Saga โอเคสำหรับตั๋วใน mission ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ในส่วนของ step 2นะ ได้กี่ใบวะเนี่ย21ใบเท่านั้นนะครับ21ใบเท่านั้น21 22 23 24 25ใบ นะครับ part นี้ได้ทั้งหมด25ใบนะแต่เดี๋ยว ถ้ามันมี quest มาใหม่ ในส่วนของ การเก็บตรงเนี้ยการเก็บใน mission ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีก ผมจะมาทำคลิป สอนวิธีผ่านอีกนะครับ เผื่อมีแบบผู้เล่นที่เขาแบบเพิ่งเล่นใหม่เขาก็จะงงๆแต่คนที่เล่นมานานเนี่ยยังมันผ่านง่ายอยู่แหละ นะครับก็ประมาณนี้แหละนะส่วน quest พวกนี้เดี๋ยวผมไปนอกรอบนะครับส่วนวิธีผ่านก็ผมบอกไปแล้วตอนต้นคลิปนะอ่ะก็ ใครมีข้อสงสัยยังไงนะครับเกี่ยวกับคลิปนี้ คอมเมนต์ไว้ได้นะหรือใครมี ข้อเสนอแนะยังไง เมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะมาตอบกลับแล้วก็กดใจให้ นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่ รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ